ผมมาซ่อมเครื่องซักผ้าหนูกัดเจ้าที่แล้วอ่ะที่เขามาทำเนี่ย เขาบอกว่าเขามาต่อสายไฟให้แล้วเชื่อมบัดกรีให้ คิดไปสามร้อยบาทวันนี้มันหนูมันกัดอีกก็มารื้อปรากฏว่า เขาอ่ะไม่ได้เชื่อม ก็แค่เอาสายไฟอ่ะมัดแล้วก็เอาท่อหดผมก็มัดไว้ ใช้เทปดำพัน พันเก็บสายรวบสายแล้วก็ตัวเนี้ยมันก็มัดนะอุปกรณ์น่ะถ้าเราไม่มีหัวแรงอ่ะ ตัวเนี้ยเนี่ยเป็นท่อหดแล้วก็มีตะกั่วบัดกรีในตัวเนี่ย เนี่ยหาซื้อได้ตามแอปช้อปปิ้งทั่วไปเนี่ยผมก็เอามาใช้นะ เดี๋ยวมาดูงานแก้กันหลังจากที่เราใช้ตัวท่อหด ไอ้เนี่ย ท่อหดที่มีตะกั่วบัดกรีในตัวเนี่ย นี่งานจะออกมาสวยๆแบบนี้ จะเป็นซีลกันน้ำด้วยนะครับ ที่ผมซื้อมาก็จะประมาณนี้ มันจะมีหลายสีหลายไซส์แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวสีสีฟ้าเนี่ยเป็นประจำเพราะว่า ไซส์อื่นมันเล็กไปใหญ่ไป ประมาณนี้ งั้นแล้วก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ